สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน เอฟ ซี ป๋าอำนาจ เอฟ ซี ละน้อยอุ๋งอิ๋งครับ จะถึงแล้วครับพี่น้อง เมืองที่บ่เคยหลับไหล เมืองของความเสน่หา เมืองแห่งความศิวิไลซ์ เมืองของมวลประชาชนที่อยู่ด้วยความเจริญรุ่งเรืองครับ พัทยา เขตปกครองพิเศษพัทยาครับ มื้อนี้เป็นคิวของสาวน้อยทำการแสดงอยู่ลานของป๋าเกื้อครับพี่น้อง พัทยาเหนือสายสามครับ ลานป๋าเกื้อ หลังจากที่เมื่อคืนเราทำการแสดงอยู่อำเภอปลวกแดงครับ จังหวัดระยอง โอ้ พี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายครับเมื่อคืนนี้ อย่างล้นหลามเลย นึกว่าพี่น้องสิบ่ให้กำลังแรงใจกันหลายปานนั้นครับ เพราะว่ายังมีหมอลำอีกคณะหนึ่งเล่นอยู่ใกล้ๆกันบ่กี่กิโลครับ สิบกว่าโลหนึ่ง แต่ว่าพี่น้องก็มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยครับ ครั้งแรกแหกหมานครับพี่น้อง อยู่ปลวกแดงระยอง คันสมมุติว่าเป็นคืนวันเสาร์หรือคืนวันศุกร์นะ โอ้ย ผมว่ามันวิก วิกระเบิดเลยล่ะ บ่แม่นวิกแตกครับ แต่ปานนั้นก็หลายอยู่ครับพี่น้อง เช่นเดิมครับ มื้อแลงก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจคือเก่าครับพี่น้อง ที่นี่ลานป๋าเกื้อ พัทยาสาม สายเหนือครับ
อีกหกร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้าย เพื่อเลี้ยวขวาที่ทางแยกมอเตอร์เวย์เข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
ถึงแล้วครับ สี่แยกไฟแดงสุขุมวิทแล้วครับ สามแยกใหญ่ พัทยากลาง พัทยาเหนือ เมื่อคืนหรือเมื่อวานได้ยินว่าฝนตกหนักเลยครับ น้ำท่วมลานอยู่พัทยา มีน้ำพักขังอยู่ บักจำ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวขวาที่ทางแยกมอเตอร์เวย์เข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
ครับ สิแฉะหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคดอก เดี๋ยวผู้จัดก็สิหาแนวมาสำรองพร่องน้ำออกไปครับ ตอนนี้ถึงแยกถนนสุขุมวิทแล้วครับ ซ้ายก็จะเป็นพัทยากลาง ขวาก็จะเป็นพัทยาเหนือครับ อีกบ่กี่กิโลนะครับก็สิถึงแล้ว เพราะว่านี่ประมาณสี่ห้าโลนี่ล่ะถึงหน้างานแล้ว มื้ออื่นก็สิเป็นคิวของสาวน้อย กลับคืนไปแก้ตัวอยู่สถานที่ที่เรามาลำตั้งแต่มาออนทัวร์ครั้งแรกล่ะครับ มื้อแรกแหกหมานเลยวันที่สามสิบกันยาเมื่อกี้นี้ครับ เพราะว่ายังเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งครับ เกิดพายุลมฝนอย่างแรงครับ ทางเจ้าภาพหรือว่าทางป๋าแกะ ก็เลยทำการเลื่อนครับพี่น้อง ดูนะครับ นี่ครับถึงแยกแล้วครับเลี้ยวขวาแล้ว
อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขุมวิทพัทยา สามสิบสอง
พัทยาเหนือ แต่ก่อนสับที่เราได้แคนเซิลงานนอกจากเนื่องจากอิหยังครับผมอยากบอกฝนตกครับพี่น้องที่กลับไปอีกมื้ออื่นนี่แหละครับวันที่แปด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขุมวิทพัทยา สามสิบสอง
อยู่ตลาดเสรีครับพุทธมณฑลสายห้าอ้อมน้อยสามพรานครับมื้อนั้นพี่น้องก็เข้ามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายเลยเด้ครับประมาณพันคนล่ะครับแต่ว่าผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตกำนันแกละเลายินดีคืนบัตรให้
ขับต่อไปบนถนนพัทยาเหนืออีก แปดร้อย เมตร
มาชมครับเพราะว่าหยังให้บัตรแข็งขึ้นไปแล้วผู้ใดสิกลับมาดูผลงานหรือว่ามาชมผลงานเราก็มื้ออื่นนะครับโซนตะวันออกโซนฝั่งธนครับแถวนครปฐมสามพรานบางแคเทียนดัดอ้อมใหญ่อ้อมน้อยกระทุ่มล่มกระทุ่มแบนนะครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับนี่ครับพัทยาล่ะครับพัทยาเหนือเมืองมหานครที่บ่เคยหลับไหลครับเมืองศรีวิไลผมว่าที่สุดในโซนตะวันออกนี่ล่ะครับรองจากนั้นก็สิเป็นบางแสนหลังจากคิววันที่แปดทำการแสดงเสร็จจากตลาดเสรีนี่เราก็สิไปเดินทางต่อวันที่เก้าครับบ่แม่นสิไปพู้นแล้วบ่ครับวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่เก้าบ่แม่นตลาดอำเภออุทัยบ่ครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแถวนิคมโรจนะพู้นล่ะครับพี่น้องได้ยินข่าวแว่วๆว่ามื้อหนึ่งอยู่เห็นบุกลงมาคร่าวๆอยุธยาหลังจากอยุธยามากก็สิมื้อหนึ่งอยุธยาแล้วแล้วก็สิพู้นล่ะครับโดดเข้ามาอีกโซนตะวันออกอีกพี่น้องอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองคือเก่าครับพี่น้องพี่น้องไกลแสนเข็ญ นะครับ ติดไฟแดงอยู่ครับ แยกไฟแดงข้างหน้านี่ก็เลี้ยว
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาพัทยา ทางด้านซ้าย ไปยังถนนพัทยาสายสาม
เมืองบ่เคยหลับไหลอีหลีเด้อครับพี่น้อง รถก็หลาย คนก็หลาย สถานที่ท่องเที่ยวนี่ โอ้ย ว่ามัน ว่ามันคักขนาดครับ ผู้ใดมายามกลางคืนนี่ เมืองแห่งความท้องราตรีครับ นักท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนมาจากต่างประเทศนี่ ผู้ใดก็อยากมาพัทยา พัทยา พัดพง ภูเก็ต แต่แม่นโซนทางใต้ก็สิไปภูเก็ตเนาะครับเนาะ หาดใหญ่ เอาพี่น้อง ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับพี่น้อง มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแลงครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ลานป่าเกื้อครับ พัทยาเหนือสายสาม มื้อแรกแหกหมานครับ ในโซนของพัทยาในรอบฤดูกาลปีนี้ครับ สาวน้อย
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาพัทยา
แต่ว่า
ทางด้านซ้าย ไปยังถนนพัทยาสายสาม
ครับไปเบิ่งชมทะเลชมหยังกัน
ขับต่อไปบนถนนพัทยาสายสามอีก
ปีที่แล้ว
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตามถนนพัทยาเหนือ เข้าสู่จีรพัฒน์พัทยาเหนือห้า
เจอฝนครับ
อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรตระกูล
ตกมื้อหนึ่งแล้วก็ตกมื้อที่สอง เราลำอยู่นี่สองมื้อสองคืนพู้นเดะครับ เอาครับพี่น้อง เจอกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่ลานป่าเกื้อ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงถึงตีหนึ่งเป็นอย่างน้อยแล้วครับมื้อนี้ เอาครับ ฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official หรือว่าฝากช่องอำนาจนามวงศานะครับ ทั้งช่องแดงช่องสีฟ้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องครับ ช่วยกดแชร์กดนั่น ซอยดันซอยแชร์ซอยกดซับสไครบ์กดหมากกระดิ่งกดไลค์ให้ได้ยอดชมยอดปังๆทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง